ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายหยังนะบ่าว
สามเทพบวกเทพเอวไว
สามเทพบวกเทพเอวไวนะครับ มาดูการปรุงขี้เจียนะครับตอนนี้เฮากำลังสิปรุงขี้เจียถ่านหยังบ่าว
เป็นถ่าน 10ครับ
ถ่าน 10หลึง ภาษาช่างบั้งไฟเนาะ ถ่าน 10หลึง ยูเรียละเอียดเท่าใดนะครับ
4 โล ตัวนี้ตัวเสริมมันจะใส่
ปุ๋ยละเอียด 4 โล ปุ๋ยเม็ดจักโล
2 โล
2 โล
ปกติเฮาก็สิใส่ 1 ต่อ 1 นะครับ แต่ตัวนี้คือมันเหลือ 2 ก็เลยได้เฮ็ดส่ำนี้ครับ
10หลึงก็คือขี้เจียกิโลหนึ่ง ถ่าน 2 ขีดครึ่ง โอเคนะครับ มาดูกันสดๆเลยนะท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งอาจารย์เอวไวเพิ่นจัดการ ทุกอย่างตำกับมือนะครับผม นี่คือช่างอีหลีนะครับ ช่างบั้งไฟอีหลี แม้กระทั่งโต๊ะปั่น ปั่นถ่านก็เฮ็ดเองนะครับ ประกอบเอง สูตรนะครับ
เฮลบอยครับ ควบคุมไฟจักหน่อย
เฮลบลูบอยควบคุมไฟ
แต่เฮาสิใส่
ตามความรู้สึกแม่นบ่ ใส่ตามความรู้สึกเนาะ
แต่ถ้าเฮาสิใส่จริงๆก็ประมาณ 3 ขีด ตามครับ ตามผสมบั้งไฟน้อยของผมนะ ผมสิใส่ประมาณ ล็อตหนึ่งผมสิใส่ประมาณ 3 ขีด
3 ขีด
ครับ นี่ก็ที่เหลือก็สิเป็นพวกน้ำเปล่า เฮ็ดให้มันความมีความชื้น แต่มีอย่างหนึ่งคือ นี่ ผมสิใส่ นี่คาราบาว นี่ก็คันบ่แม่นคาราบาวก็สิเป็นกระทิงแดง
กระทิงแดง โอเค
ตัวนี้ก็ควบคุมไฟได้คือกัน
ครับ
ใส่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็สิเป็น
ตัวนี้น่าสิควบคุมความชื้นนำบ่
แม่นครับ เกี่ยวกัน เพราะว่าในพวกหมู่นี้มันสิมีพวกโคน้ำตาล เฮาก็ซอยเพื่อ
น้ำตาลกลูโคส
แม่นครับ มันก็ซอยหลายๆอย่าง จับสูตรบั้งไฟโบกมาใส่กับบั้งไฟแป๊บใส่น้ำจังซี่ มันก็ถือว่าไปนำกันได้
เป้าหมายคือกำลังสิเอาไปอัดแป๊บเนาะบ่าวชุดนี้นะครับ
แม่น
ชุดนี้อัดแป๊บ
ถ้าเฮาเบิ่งไป เฮาใส่ไป รู้สึกว่ามันแห้ง เฮาก็เติมน้ำ เหลือเฮา น้ำเฮาก็บ่ได้ชั่งนะ เฮาก็ใส่
น้ำก็ตามความรู้สึกเนาะครับ
แม่นครับ กะ มันก็ว่า
กะตามประสบการณ์ว่าติ
แม่น ถ้าเฮาผสมได้แล้วแม่นบ่ เฮาอยากฮู้ว่ามันได้บ่ได้เนาะ เฮาก็ปั้นเบิ่งจังซี่ เวลาเฮาผสมถ่านหยังลงไป เฮาก็ปั้น ครับ คันเฮาปั้นปึ๊บ มันเป็นก้อนจังซี่ คันมันบ่แตกก็ถือว่าใช้ได้
อ๋อ
ตามอาจารย์ช่างเพิ่นบอกผมมาอีกเทื่อ
ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไปมันก็แตก ถ้าเกิดว่าเปียกเกินไปก็ละลายหรือแฉะออกไป
มันก็บ่แม่นว่ามันสิแตกอะ คือว่า คือเฮาเวลาเฮาอัดนี่ เฮาต้องใส่ความชื้นในการอัด เพื่อเฮ็ดให้บั้งไฟมันมีความขยาย แม่นบ่
ขยายและแน่นเนาะ
แม่น มันเฮ็ดให้มันแน่น
จะได้ก็ได้เห็นแน่นอนทอ3ปีหน้าเนาะประมาณเดือนเมษานะครับได้เจอกันแน่นอน
สืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮา
ราคา 20มีให้ 10กำปั้น
<laughs> 20เมีย10กำปั้นเนาะ
เอาขึ้นใส่ถ่านไว้นะครับบัดนี้ คนเอาว่ามันเข้ากันแล้วเราก็ใส่ถ่านลงไป
มาแล้วก็ใส่ท่อครับดี
ขายของเพิ่นใหญ่อีหลีนะครับ
เรือละสู้
แต่ว่าเจ้าของสูตรเจ้าของค่ายใหญ่นั่นเฮ็ดบั้งไฟบ่ผ่านนะครับเฮ็ดมือน่ะผ่านครับ
<laughs> ราคายังบ่ได้อยู่นะครับ
บางน้อยไปได้อยู่บางใหญ่ยังไปบ่ทันได้คือเก่า
เดี๋ยวเฮามาเล่าสู่ฟังคือตอนนี้ ค่ายเฮานี่6หุ่นได้เท่าใดครับตอนนี้สูงที่สุดเอาไล่6หุ่น200เท่าใดนะ
200 200 200กว่าๆแม่นยังไปบ่ทันถึงอยู่เพราะว่า
200ต้นๆแล้วกันเนาะ ตอนนี้บางนิ้วเด้บ่าว
บางนิ้วเฮาสถิติเฮาตอนนี้ก็มันก็บ่ทันหลายก็250
200 200ถือว่า200กลางเนาะ
แม่น
200กลางส่วนบางโบกเด้ครับบางโบก
บางโบกเฮาก็
ตามหาเลข400เอาตรงๆเลข 300ซ้ำซิมแล้วนะครับ
แม่นเฮาก็ 300 ก็3อยู่390กว่า390 380นี่ มันก็มีบ้างผ่านแหน่ผ่านแหน่ก็ธรรมดาครับ
แม่นครับแม่น
คือว่าไฟไหม้นี่ก็เป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะครับ
ของอยู่ในบังเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเมืองบังโบกบังแหลกนะครับบังแหลกถือว่าบังแหลกเนาะบ่าวเนาะ
บั้งไฟใหญ่
เนี่ยบังไฟกื้อบ่เขาเอิ้น
เจียบ่ผ่านนะขี้เกียจมันบ่ผ่าน
นะครับ
เอาไปเฮ็ด
ขี้เจียคล้ายๆกับว่าขี้เจียหลอดที่มันบ่ผ่านก็เลยเอามาเฮ็ดเล่นเนาะ นะครับ ก็ราคาสร้างเขาอยู่400นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ว่า
กับเงินในกระเป๋าน่ะครับบอกมัน
กับเงิน <laughs> เอาเบาเอาเบา ขอบคุณครับ นะ
ต้องคือจะครับบางอย่างคิดง่าย เห็นง่าย
ไอ้สร้างแถวศรีสะเกษเขาเห็นหางคือสันแถว
มือฟ้าบ่มีครับ หางบ่มี
นะครับก็ถือว่าสร้างใหม่เนาะเพิ่งเริ่มต้นเนาะเพิ่งเริ่มต้นปีนี้แหละครับ
แม่น เพิ่งเริ่มต้นครับ
ปีหน้าคือจับจริงจังทอ3เนาะบุญบั้งไฟบ่ละแวกรัตนบุรีเนาะ ตำบลเบิดนะครับ
ไม่เน้นเข้ารอบครับเน้นเข้าลวก
นะ
ไม่เน้นเข้ารอบแต่เน้นเข้าลวก
ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับ
ความจืดเราก็จะเอาประมาณนี้ ปึ๊บ ไข่ออกมันบ่แตกนี่เห็นบ่
อ๋อนี่นะครับมันสิมีเม็ดขาวๆปนน้ำแล้วก็ดำๆปนน้ำ
นี่ ปึ๊บเห็นบ่เฮากำปึ๊บมันเฮาออกมามันสิบ่แตกถือว่าใช้ได้นะ
ครับ ถือว่าความชื้นนี่พอดีแล้ว
ความชื้นถือว่าตอนนี้โอเคแล้วเราสิไป ตัวนั้นเราสิไปปรุงในตัวนั้นนี่แบบว่าไปนวดอีก
ผ่าย่างอาจารย์เพิ่นว่าความชื้นยังก็เรียบร้อยแล้วนะครับสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้เป็นขั้นตอนที่2ออกจากกะละมัง
แม่นเทออก
นี่ครับใส่สวิง
เห็นบ่
นะมีส่วนเหลืออยู่นะครับมีส่วนเหลือ
เหตุผล ที่เฮาสิใส่สวิงน่ะคือมันสิมีพวกนี้ช่วงเฮาคนบ่ละเอียดแม่นบ่มันสิจับเป็นก้อน เฮาสิใส่สวิงห่อน เพื่อ ให้บอกขี้เกียจที่มันบ่ที่ว่าเฮาคนบ่เข้ากันน่ะเวลามันสิแตกออกจากกันเฮามาปรุงมันสิง่าย เพราะว่าปกติก็สิใส่เป็นแพเขียวน่ะเพราะว่าบั้งไฟน้อยมันก็ขี้เจียมันก็บ่ได้เม็ดใหญ่แรงคือตัวนี้มันใส่ปุ๋ยเม็ดมานำครับมันใส่แพเขียวบ่ได้แม่นบ่
ตัวนี้ใส่กับบังแป๊บเนาะ
แม่น
ง่ายๆคือตัวสิ่งที่ป่นอยู่นี่ใส่กับบังแป๊บนะครับอัดไฮดรอลิก
แม่น
ถ่ายเพื่อเป็นเขาเรียกความรู้กำลังใจกับสร้างใหม่น้ำเนาะ
แม่น
นี่ครับ
มันก็สิส่ำนี้มันก็สิได้ประมาณพอสมควรนะมันก็ได้ถือว่าได้
นี่นะครับมาเมืองไกลๆกันเลยนะครับสิมีเม็ดสีขาวปนกับกระทาน บางคนเอาขี้เกียจดิบนะครับมาป่นนะครับเพราะว่าสิเป็นหมาบินตาเพชร 3A เนาะ
แม่น
สามารถใส่ได้หมดนะครับ
ตัวนี้บั้งไฟน้อยเฮาเฮ็ดปุ๋ยถือเฮาก็เฮ็ดปุ๋ย
เหตุผลที่ลองคืออย่างเบา
เฮาต้องอ่านนี่มันออกมัน
อาจารย์เพิ่นว่าเฮาต้องอ่านมือนะครับ ต้องไปเบิ่งว่ามือมันน่าสิมีตัวหนังสืออยู่ในนั้นนะครับต้องอ่านให้พอกะซั่นสะกดบ่ได้เด้พ่อพี่น้อง <laughs> อ่ะ ตามมากันเลยครับ มันสิแล่นมาหาพี่บ่
บ่
โอเค
แล่นบ่แล่น
โอ
ถือว่าโอเคนะครั้บ รับประกันความเอาดาบแน่นอน
คันบ่เกรงใจสิโม้ได้นี่ว่า6หุ่นนี่300แน่นอนในล็อตนี้
ที่ดีอย่างเดียว
ที่รี่อย่างเดียวว่าติ
หางบ่เสียบได้หลาย
นะครับต่อไปคือต้องตากเบาๆคือสามารถเอาไปอัดได้เลย
บ่ อัดได้เลยอะอันนี้เอาได้เลย
นี่นะครับอัดได้เลย
มันสิมีไอ้ มือควง ลองเบิ่งมือควงบ่
มือควงคือแบบใดมือควง
ทองบังที่เฮา มือหลอดที่เหลือเฮาผสมถ่าน10ของเฮามันแห้งครับอยากให้เบิ่งความแห้งมันแห้งส่ำใด
จัดไป เป็นทองบังของล็อตที่แล้วเนาะนี่คนเห็นงานจริงจังอุปกรณ์ต้องครบนะครับ อาจารย์สอ
สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ
ต้ม
ต้ม
สิ่งที่ขายว่าได้ของกัน
มาดู ตัวนี้ขี้เจียทองบังนะครับผม
ตัวนี้เป็นทองบัง ทองบังของ
พี่ไก่ได้บ่นี่ มันดิวึ่มแม่นบ่
มันก็
เดี๋ยวเลนเสียเนาะ
เลนมันเสีย
ต้องออกใกล้ๆแน่นะครับ
แต่ตัวนี้ความชื้นมันก็มืดนะ
เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวซูมแป๊บนึงเด้อบ่าวเอ้ย เห็นแท้ละบาดนี้ วึบนี่ มือได้ดมคันเรามีแฮง ว่าจังซั่นล่ะ
นะนี่เฮาก็สิท่าเบิ่งมือเฮาไปอัดลำตัวมานี่ครับมือจุดนะเฮาก็สิรอเบิ่งว่า ล็อตนี้ผ่านบ่เป็นจังได
นะครับ
การผสมนี่ที่ประมาณนี้
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า กำลังศึกษาเรื่องการค้างบั้งเนาะบ่าวเนาะว่าจักมื้อควรปล่อยแม่นบ่ ก็มี
แต่บั้งไฟน้อยก็ แต่ของผมก็สิค้างไว้ประมาณ2อาทิตย์สิพอดี2อาทิตย์บั้งไฟนอนอิ่มๆฮ้อนแห้งๆบั้งไฟปล่อยไปมันสิไปเนียนเด้
มีอยู่ล็อตหนึ่งรู้สึกว่าตัดสากนี่ปัญหาคือบ่งใดครับจากการอ่าน เกมว่ามันน่าสิเป็นประมาณนั้น
จากประสบการณ์ของผมก็คือหนึ่งบั้งไฟมันสดครับคือเฮาแทงหูน้ำมาเพื่อเฮาเห็นมันสดโพดบัดนี้คือน้ำมันยังอยู่ในหัวหลาย เฮาล้างคือเฮาล้างให้มันแห้งซื่อๆจุดบ่ได้แตะน้ำหยังมันก็ตัดคือเก่า คือมันยังเปียกหัวมันยังเปียกอยู่
หัวมันขาดเลยนะครับพ่อพี่น้อง ขาดแบบปุ๊ดเลย อาจจะเกิดจากความชื้นอะไรเงี้ยมันกินช้าแม่นบ่
มันกินช้าแล้ว
มันเกาะแป๊บนำ
คือแบบว่ามัน คือมันล้างออกบ่หมดแม่ครับมันคือแบบว่ามันไหม้บ่แล้วบ่เลิกน่ะมันไหม้อยู่เรื่อยๆคือมือมันชื้น
ใกล้
ก็เฮ็ดให้เป็นบั้งไฟตัดสาก
กินช้าแล้วก็ความร้อนหลายเนาะ ไฟตัดสากนะครับ
ประมาณนี้นะ ก็รอดูมือจุดอ่ะมือจุด
มือจุดก็คิดว่าอีกประมาณสิ้นเดือนนี้บ่บ่าว
สิ้นเดือนประมาณเกือบสิ้นเดือนนี่
ประมาณพี่ว่าน่าสิเป็นกลางเดือนหรือ20ต้นๆ20ต้นๆเนาะ
วันที่20กว่าๆนี่นะ
นะครับเดี๋ยวพาพ่อพี่น้องมาชมมาเมืองว่ามันสิขึ้นจังใดนะครับสนามน้องมาคือเก่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่าย
น้องไม้นะครับ
ค่ายน้องไม้
บวกเทพเอวไว
สามเทพบวกเทพเอวไวนะครับผม โอ้คนบ่หักอีหลีเฮ็ดบ่ได้เด้นี่ เมืองที่ละครับถึงขนาดนอนเฝ้าขี้เจียน่ะคือเมืองย่านคนมาลักปานใด ล่าสุดนี่มีโจรบ่บ่าวโจรมาลักขี้เจียนะหยิบผิดหยิบถึกทาน
ตามที่อยู่
เบิ่งนะครับ นี่กระปุกนะครับ ปรุงครับ ล็อตเทพหมดแล้ว จักสิเอาหยังไปแข่งเขาครับ ปัญหาคือศุกร์หน้านี่แหละ บ่มีหยังแข่งแล้ว อุปกรณ์ครบนะครับผม นี่ ชนวนเตรียมพร้อมทุกอย่าง
ตรงนี้เอาแต่เป็ดกับหมูไปครับ เอากำไร
อ่ะ ส่ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อ